สวัสดีเช้านี้นะครับ ฟ้าหลังฝน ฝนตกแต่เช้าเลย นะเพิ่งซานะครับ เดี๋ยวเราไปพาไปดู ที่ดักปลานะครับ ว่าปลามันจะเข้าไหม ปกติข้าวไม่ล้มนะครับ เพราะว่าฝนตก มา 2-3 วันนี่ล้มเลยครับ อันนี้คือข้าว ที่ไร่ของเรานะครับ ประมาณ 7-8 ไร่นะ ยาวไปถึงโน่นนะครับ ออกรวง นะครับ อีกไม่กี่เดือนก็ น่าจะได้เกี่ยว นี่คือจะเปิด ให้ปลาเนี่ยมันเข้ามาที่สระ นะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มมาแล้ว แต่เมื่อวานน้ำแห้งอยู่นะครับ เนี่ยจะมีร่องรอย ปลามันบืนขึ้นเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะไปหาแหล่งน้ำใหม่นะ นี่ก็จะเป็น ที่พ่อตาแกทำที่ดักปลาไว้นะครับ ช่วงฝนตกหนักๆน้ำไหลแรงๆนี่เห็นว่าได้เยอะนะครับได้เยอะมาก ให้ญาติพี่น้องเอาไปกินแต่เช้านี้นี่ไม่แน่ใจว่าเข้าไหม ไม่น่าจะเข้านะ เดินไปดูตรงนี้หน่อยครับ จริงๆถ้าหาเขียดหาไส้เดือนอะไรก็ได้ ใส่เบ็ดนะรับรองเนี่ย ได้แน่นอนนะครับพวกปลาช่อนปลาดุกอะไรพวกนี้ ดูโอ้โห เมื่อวานยังตั้งอยู่เลยนะครับพอฝนตกมานี่ ลมด้วย นะโอเค ตัวนู้นยังไม่กล้าเดินไปเพราะว่า หญ้าสูงมันรกนะครับ บรรยากาศ เช้านี้นะครับฝนตกรินริน โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ